ตรงด้านซ้ายตรงด้าน
อันสตอมสี่สองสองหกเครื่องยนต์พิวสติ๊ก กับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่อะครับต้นทางจากสุรินทร์ปลายทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ จี เอ สี่ห้าศูนย์นะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองเจ็ดนะครับ อันสตอมสี่สี่หนึ่งห้าครับ จี เอ สี่ห้าสี่สอง กับคุณปู่ จี เค สี่ศูนย์สามเจ็ดนะครับ อันสตอมสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับเครื่องยนต์แคทเตอร์พิล่า เข้าชานชาลาที่หกเพื่อทำการ ต่อริ้วของขบวนที่สองเจ็ดเจ็ดนะครับ ทำขบวนสองเจ็ดเจ็ดนะครับ อันสตอม สี่หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู อะครับ กับขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามเก้าศูนย์ นะครับ สามเก้าศูนย์ ต้นทางจากชุมทางฉะเชิงเทราไปทางเข้ากรุงเทพหัวลำโพงนะครับ อันสตอมหมายเลข สี่หนึ่งห้าหนึ่ง เครื่องยนต์แคตเตอร์พิราครับ ครับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองเจ็ดเจ็ด นะครับ สองเจ็ดเจ็ด ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ